สวัสดีครับผมคลิปนี้จะมาแนะนำฟังก์ชันใหม่ สำหรับโปรแกรมเจ้ามือหวยออนไลน์นะครับไปตัดเก็บตัดส่ง รวมยอดสรุปทุกอย่างเลยนะครับ อ่านี่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ หลายคนยังใช้ไม่เป็นเอ๊ะมันใช้ยังไงวะอ่า ก็จะกรณีที่เราอยากจะตัดหลายรอบนะครับ เช่น ตอนเช้าเราคีย์ไปแล้ว ยอดมันขึ้นมาเป็น จำนวนหนึ่งอ่าเราก็อยากจะตัด ตัดส่งไปก่อนอ่า เราก็สามารถตัดรอบแรกได้ตอนสองโมงเช้าอะไรเงี้ยครับอ่าต่อไปก็คีย์เพิ่มไปเรื่อยคีย์เพิ่มไปเรื่อย ถึงสิบโมงเราก็มาตัดส่งอีกครั้งหนึ่งได้นะครับ อ่าแล้วก็คีย์เข้าไปอีกประมาณบ่ายโมงเราก็ตัดเข้าไปอีกเราก็ตัดอีก ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็จะสะดวก สำหรับคนที่รับ อ่าเขาเรียกว่ายอดมันเยอะเนาะคีย์ไปสัก แสนสองแสนก็ตัดทีนึง บางคนยอดเป็นล้านนะครับ <laughs> กว่าจะคีย์ยอดเป็นล้าน เผื่ออยู่ดีๆเกิดอะไรขัดข้องขึ้นมา ข้อมูล ไม่ได้ส่ง มันก็จะแย่ไปนะครับ ถ้าเราตัดส่งหลายรอบได้ มันก็จะ อ่าเราก็ทยอยส่งไปส่งไปส่งไป มันก็จะ สะดวกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ ล้างค่า ผมก็จะเทสให้ดูตั้งแต่เริ่มเลยเนาะ ล้างค่าเรียบร้อยนะครับ ล้างค่าทั้งหมด เสร็จแล้วก็ไปคีย์หวย เพื่อความสะดวกผมจะใช้โหมดแทงเร็วนะครับ เอา เลขนี้แหละ <laughs> ทั้งสองตัว สามตัวแล้วก็เลขวิ่งนะ เอาเลือกคนเดินโพยก่อนนะครับ ปึ๊บ วางไปหนึ่งร้อย หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งด้วยอ่าเลขกลับด้วย หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งร้อยคูณร้อย แปดเจ็ดสี่ ทั้งตรงทั้งโต๊ดนะครับ ข้างหน้าเป็นตรงข้างหลังเป็นโต๊ดถ้าเป็นเลขสองตัวก็จะเป็น อ่าบนกับล่างเนาะ ถ้าเป็นเลขวิ่งก็จะเป็นเลขวิ่งสามตัวกับเลขวิ่ง สองตัวล่างอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็จะเทสประมาณนี้เนาะอ่า ก็ เพิ่มเข้าไปนะครับอ่านี่มันก็จะออกมาประมาณนี้นะครับ โหมดแทงเร็วจะช่วยได้เยอะ เอาอีกสักรอบอ่า นี่เอาสองร้อยอ่า เออหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งเดี๋ยวผมก๊อปไว้เลย มันขี้เกียจพิมพ์ขี้เกียจสุ่มหานะครับ เอานี้เลย ตกลงเข้าไปปุ๊บอ่าสมมติเราคีย์ไปได้ประมาณหนึ่ง สมมติยอดมันเยอะแล้ว เราก็ตัดอยากจะตัด แบ่งตัดนะครับเราก็เข้ามาตรงตั้งค่าตัดเก็บ อ่ามันก็จะขึ้นว่าเนี่ยถ้าเรายังไม่ได้ตัดอะไรเลยมันก็จะขึ้น กำหนดจุดตัดส่งครั้งที่หนึ่งแล้วก็คลิกเลยนะครับ ปึ้ง ต้องการสร้างจุดตัดส่งครั้งนิ่งใช่หรือไม่ ตกลงนะครับปึ้งก็จะประมาณนี้ ถ้าเราสร้างตรงนี้เสร็จตรงนี้มันจะไม่ให้เรา แก้ไขนะครับ มันจะล็อกถูกล็อกไว้นะครับ ก็เป็น ถ้าถ้าตัดส่งเรียบร้อยแล้วมาแก้อันนี้ระบบมันก็จะผิดเพี้ยนไปหมดนะครับ ไม่แนะนำให้แก้ไขหรือลบตัวเลขนะครับหลังจากตัดเก็บตัดส่งไปแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาดูได้นะครับ เมื่อกี้เราคีย์ยอดมันประมาณสามร้อยเนาะ แต่เราตัดตัดเก็บไว้ตัวละห้าร้อย มันก็ต้องแบบ มีในรายการตัดเก็บ ตัวละสามร้อยอย่างละสามร้อยแต่ตัดส่งมันจะไม่มีนะครับลองคลิกเข้าไปดู ดูเลข เลขวิ่งก่อนก็ได้ นี่ เลขวิ่ง วิ่งสองตัวล่าง วิ่งสองตัวบนเราไม่ได้มันเราไม่ได้ใส่เนาะมันมีแต่วิ่งสามตัวกับวิ่งสองตัวเนี่ยมันก็จะสามร้อยนะครับ อ่าถูกต้อง รายการตัดส่งและวิ่งก็ต้องเป็นศูนย์นี่ไม่มีนะครับเพราะว่าเราคีย์ยอดแค่สามร้อยมันยังอยู่ใน งบของเราอยู่ เลขสองตัวบ้าง เลขสองตัวก็จะได้ตัวละสามร้อยนะครับ นี่ ส่วนตัดส่งเลขสองตัวก็ต้องไม่ไม่มีเป็นศูนย์นะครับเพราะว่ามันยังไม่ถึงยอด สามตัวตรงก็เหมือนกันสามตัวตรงกับโต๊ดนะครับ ก็ได้สามร้อยนะครับ รายการตัดส่งก็ยังไม่มีอ่า นี่ก็จะเป็นตัดส่งรอบแรกนะทีนี้ เราก็ไปคีย์ข้อมูลต่อนะครับอ่า ผมก็จะใช้โหมดแทงเร็วเหมือนเดิม เปลี่ยนเป็น น้ำ สิบเปอร์เซ็นต์ บ้างอ่ะ ปึ๊บ สามร้อย เมื่อกี้มัน ตัวสามร้อยนะบวกเป็นอีกสองร้อยมันก็จะเป็นห้าร้อยนะครับ อ่าผมก็จะเพิ่มเข้าไป ปึ้ง อ่า มาเทสดูว่าพอมันเสมอ พอตัวจำนวนเงินมันมาตรงตามอันเนี้ย มันจะเป็นยังไง รอบแรกเราตัดไปสามร้อย รอบนี้ ตัดเก็บมันต้องมีแค่สองร้อยนะครับ เพราะว่ารอบแรกมันจะแยกออกไปแล้วเป็นของรอบแรกนะครับ มาลองดูนะครับ ตัดส่งครั้งที่สองเราก็คลิกไปเลยนะครับ ปึ้งอ่าทีนี้เราก็ดูรายงานนะครับ ตัดเก็บรอบนี้มันต้องได้แค่สองร้อยเนาะเพราะว่ารอบที่แล้วเราตัดไปสามร้อยนะครับอลองดูนะครับ ปึ้ง สองร้อยนี่เห็นไหมครับตัดสองร้อย ตัดเก็บได้สองร้อยมันก็จะ ตัดส่งก็ต้องเป็นศูนย์อยู่นะครับเพราะว่ามันยังไม่ได้เกินห้าร้อยอ่ะลองดูเป็นศูนย์ไหมอ่าเป็นศูนย์ถูกต้องนะครับ นี่คือวิธีเช็คมาดูเลขสองตัวบ้าง ก็ต้องตัดเก็บตัวละสองร้อยนี่ ตัดส่งก็ต้องเป็นศูนย์ ยังไม่มีอ่า สามตัวก็เหมือนกันนะครับอ่า ทีนี้ ยอดตัดเก็บเรามันจะเต็มแล้วนะครับหลังจากเก็บไปสองรอบ ต่อไปถ้าเราคีย์อะไรเท่าไหร่ มันจะเป็นในส่วนของตัดส่งทั้งหมดนะครับเพราะว่า ตัดเก็บเราเต็มแล้วนะครับของไอ้ เลขนี้นะครับแต่เลขวิ่งเนี่ยยังไม่เต็ม ก็อาจจะมีเก็บต่อได้นะครับเพราะเลขวิ่ง เราจะเก็บไว้ที่ หนึ่งพัน นะครับ อ่ามาลองดูนะครับ เราก็ไปคีย์ข้อมูลหวย ใช้โหมดแทงเร็วนะครับ แม่โปดู ปึ๊บ อ่า เลขเดิมชุดเดิมนะครับ ใส่เข้าไปปึ้งเรียบร้อย มันจะมาขึ้นตรงนี้นะครับ ถ้าผิดพลาดอะไรก็ต้องคลิกลบออกแล้วก็คีย์ใหม่นะครับ ง่ายสุดอ่ะ ทีนี้เป็นรอบที่สามนะครับมาตัดเก็บรอบที่สามนะครับ ผมทำให้ดูนะครับ คลิกเข้าไปตัดเก็บครั้งที่สามปึ้ง อ่า สองรอบแรกเราตัดครบห้าร้อยไปแล้วนะครับไอ้พวกสามตัว กับสองตัวเนี่ย แต่เลขวิ่งมันจะยังไม่เต็มแต่เลขสองตัวสามตัวมันเต็มห้าร้อยแล้ว มาดูว่าเต็มแล้วมันจะเป็นยังไงเลขสามตัวเลขวิ่งก็ยังจะต้องจัดตัดเก็บต่อนะครับเพราะว่าเลขวิ่งมันยังไม่เกินลิมิต ที่ หนึ่งพัน อ่า ดูเลขวิ่งรอบนี้ก็ต้อง ตัดไว้ที่สองร้อยนะเพราะว่าล่าสุดเราคีย์เพิ่มเข้าไปสองร้อย นี่สองร้อยนะครับ ถูกต้องนะครับ ตัดส่งก็ยังไม่มีนะครับเลขวิ่งรอบนี้เพราะว่ามันยังไม่เกิน หนึ่งพัน บาทที่เราตั้งไว้ตรงนี้ ส่วนตัดส่วนเลขสองตัว ตัดเก็บต้องไม่มีนะครับเพราะว่า มันครบห้าร้อยไปแล้วนะครับที่เราตัดเก็บนะครับ ต้องเป็นศูนย์นะครับนี่เป็นศูนย์นะครับ และส่วนสองร้อยล่าสุดที่เราคีย์มันต้องไปอยู่ในส่วนของตัดส่ง ตัดส่งเจ้าใหญ่เจ้าอื่นนะครับ เป็นตัดส่งสองร้อยนะครับ นี่ นี่คือ ถูกต้องนะครับแบบนี้นะครับ เลขสามตัวก็เหมือนกันนะครับ ตัดเก็บ ตัดเก็บต้องไม่มีต้องเป็นศูนย์นี่ ถูกต้องนะครับ ตัดส่งก็ต้อง สองร้อยนะครับ นี่ โอเคนะครับ ถูกต้องนะครับ นี่นี่ตัดสามรอบแล้วนะครับ อ่ะไปต่อเลยนะครับ <laughs> อีกนิดนึง อ่ะ ปึ๊บรอบนี้เอาสามร้อย เพื่อที่เลขวิ่งมันจะได้ครบ หนึ่งพัน นะครับอ่าลองดูว่า มันจะเป็นยังไง เพิ่มเข้าไปอ๋อลืมเลือกอันนี้ เอาอันนี้แล้วกัน ฟึบ อ่า แล้วก็มาตัดเก็บอีกนะครับอันนี้ผมทำให้ดูเนาะไม่ต้องคีย์ยอดจริงถ้าใครคีย์ยอดจริงก็คีย์ให้มันยอดเยอะๆก่อนค่อยมาตัดนะครับ นะ ถ้า ถ้าเราตัดเรียบร้อยแล้วแต่เราไม่ได้คีย์อะไรเพิ่มอันนี้ก็จะยังไม่ขึ้นนะครับ อ่าถ้าอันนี้ขึ้นแสดงว่าเราสามารถกดได้ ลองกดดู ปึ้ง ปึ๊บนี่ครับ มันต้องมีเลขที่เราคีย์เข้าไปใหม่มันถึงจะมีปุ่มขึ้นมาให้เลือก ต่อนะครับ อันนี้เป็นรอบที่สี่แล้วนะครับตัดเก็บรอบที่สี่แล้ว มาดูเลขวิ่ง เลขวิ่งต้องเก็บสามร้อยเนาะเพราะว่ามัน รวมมา ทั้งสามรอบเนี่ยมันเพิ่งเจ็ดร้อยล่าสุดเรา ใส่เข้าไปอีกสามร้อยมันก็ต้องเก็บสามร้อยมันถึงจะครบ หนึ่งพัน นะครับคลิกไปดู ปึ้งก็จะเป็นสามร้อยนะครับ อ่า ส่วนตัดส่งเลขวิ่งก็ต้องยังไม่มีอ่าเป็นศูนย์นะครับ อ่าส่วนเลข เลขสองตัว อ่าล่าสุดเราคีย์เพิ่มเข้าไปอีกสามร้อยเนาะมันก็ต้องเป็น ตัดส่ง เลขตัดเก็บต้องไม่มีนะครับเพราะมันเต็มมันครบตั้งแต่รอบที่สามแล้วนะครับรอบนี้ต้องเป็นศูนย์ อ่าเป็นศูนย์ อ่าเลขสามตัวก็ต้องเป็นศูนย์นะครับเพราะว่ามันเต็มแล้ว ตั้งแต่ ห้าร้อยแล้วนะครับก็จะเป็นไปอยู่ในส่วนของตัดส่งนะครับ เลขสองตัวก็จะสามร้อยนี่ตัวละสามร้อย เลข สามตัวก็จะสามร้อยเหมือนกัน อ่านี่นะครับ และสุดท้ายขออีกทีหนึ่งนะครับ <laughs> แทงเร็ว รอบนี้เอาตัวละห้าร้อยไปเลยนะครับอ่านี่ เลือก อ่ะ ตกลง เลขสิบเกินยอดอั้นแล้ว <laughs> มันเกินนะครับ โอ้โห มันมีเลขอัน มันมียอดอันด้วยนะครับ มันอั้นไว้ตัวเท่าไหร่ อ๋อ อั้นตัวละพันนะครับ <laughs> เออ มันมาเกี่ยวกับตัวนี้ด้วยดิ ตัวอั้นนะครับ เอ่อ ใส่ไปเป็นหมื่นเลยแล้วกันอ่ะ เพื่อที่จะได้เทสนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งเนาะ <laughs> มันมาพ่วงตัวนี้เฉยเลย อ่า ผมใส่เข้าไปเป็นตัวละหมื่นเพื่อที่มันจะได้คีย์ได้นะครับ เอา อืม ตัวละห้าร้อยนะครับ สุดท้ายนะครับ ปึ๊บ อ่า ห้าร้อย สุดท้ายนี้ มันจะต้องไปอยู่ในส่วนของตัดส่งทั้งหมดนะ เพราะว่าตัดเก็บเราครบแล้ว อ่า ทั้งเลขสามตัวบน สามตัว เลขสองตัวนะครับ แล้วก็เลขวิ่งก็เพิ่งเต็มไปแล้วเมื่อรอบที่สี่นะครับ รอบนี้เราขี่ตัวละห้าร้อยมันก็ต้องไปอยู่ในส่วนของตัดส่งทั้งหมด อ่ะ คลิกตรงนี้นะครับ กำหนดจุดตัดส่งนะครับ ครั้งที่ห้าแล้วนะครับ สามารถตัดส่งกี่รอบก็ได้ครับ แต่เราก็ต้องมาดูรายงานตรงนี้นะ ไม่ใช่ว่าตัดส่งตัดตรงนี้แล้วจะมาดูรายงานตรงนี้ไม่ได้นะครับ มันคนละส่วนกันนะครับ ตัดส่งตรงนี้ก็ต้องดูรายงานตรงนี้นะ ยอดตัดเก็บก็จะเป็นศูนย์ทั้งหมดนะครับ เลขวิ่งก็จะเป็นศูนย์ เพราะว่ามันครบ หนึ่งพัน แล้ว เลขสองตัวก็เป็นศูนย์ เพราะมันครบห้าร้อยตั้งแต่รอบที่สามแล้ว สามตัวก็เช่นกันต้องเป็นศูนย์นะครับ ครบไปแล้ว อ่า เลขทีนี้ก็จะมาอยู่ในส่วนตัดส่ง ล่าสุดเราคีย์เข้าไปห้าร้อยเนาะ เลขวิ่งก็ต้องตัดส่งไปห้าร้อยนี่ ตัดห้าร้อยไปส่งไปนะครับ เลขสองตัวก็เช่นกัน รอบนี้ห้าร้อยที่เพิ่มเข้ามาใหม่ เลขสามตัวก็ห้าร้อยเหมือนกัน ถูกต้องนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เราก็จะสะดวกนะครับ เวลายอดมันเยอะๆ แล้วเราอยากจะแบ่ง แบ่งส่งเนาะ ก็เรียกแบ่งนั่นแหละ แต่ผมเรียกว่าตัดส่ง <laughs> ก็เอาเป็นว่าความหมายเดียวกันเนาะ เข้าใจตรงกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่าครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เออคือถ้าตัดแล้วก็อย่ามา ลบเล่นๆนะครับ ไม่ได้นะครับ <laughs> เดี๋ยวมันจะ ระบบมันจะ เคลียร์ค่านะครับ คือ คือไม่ต้องทำเล่นๆนะเนาะ ถ้าตอนเล่นๆก็ทำ test ตอนที่เรายังไม่ได้คีย์ยอดจริงนะครับ แต่ก็ถ้าคีย์ไปแล้วมีตั้งค่าอะไรพวกนี้แล้ว อย่ามา ลบอะไรพวกนี้เล่นๆนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ได้ แล้วก็ตรงถ้าตั้งตั้งค่าพวกนี้แล้วนะครับ มันก็จะมีจุด mark อยู่นะครับ ของข้อมูลแต่ละอัน ก็อย่ามาลบตรงนี้เล่นๆนะครับ <laughs> ถ้าลบตรงนี้เสร็จปั๊บ มันก็จะผิดก็จะเพี้ยนไปนะครับ ที่จริงระบบก็ต้องทำให้มันลบไม่ได้ด้วยเนาะ มันถึงจะถูกใช่ไหมครับ อืม ก็น่าจะอย่างนั้นแหละ เดี๋ยวผมจะไป พัฒนาเพิ่มเติม ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า ส่วนถ้า อ่า อะไรล่ะ ถ้าอยากจะเริ่มงวดใหม่ เราก็ไม่ต้องมานั่งลบตรงนี้นะครับ เราแค่มาล้างตรงนี้ก็ออกแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมล้างให้ดูปุ๊บ ล้างปึ้ง ตรงนี้ก็จะหายเกลี้ยงนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ การ ตัดส่งหลายครั้งนะครับ ก็ เป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งของเจ้ามือหวยที่ อ่า เรียกร้องกันเข้ามานะครับ ผมก็เลยได้ ทำเพิ่มไปเรื่อยๆแหละครับ ก็จะ มีอะไรบ้างไม่รู้ อ่ะ นี่ก็จะมี เลขอั้นก็มีนะครับ เดี๋ยวเราคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวผม มาอธิบายเรื่องเลขอั้นให้ดูนะครับ เอาละครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมและ ให้การสนับสนุนด้วยดีตลอดมานะครับ สวัสดีครับ